บรรทุกเหล็กท้ายกระบะอย่างไรไม่ให้โดนจับ ความปลอดภัยบนท้องถนนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เราคงไม่อยากให้เหล็กที่เราซื้อเป็นต้นเหตุภัยอันตรายบนท้องถนนหรอกนะครับ ดังนั้นในการบรรทุกเหล็กขึ้นบนท้ายกระบะนั้นก็มีระเบียบตามกฎหมายที่ต้องทำตาม เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนจะมีสิ่งที่ต้องคำนึงดังนี้ครับ ความกว้างของสิ่งที่บรรทุกท้ายกระบะต้องไม่เกินความกว้างของตัวรถ สำหรับความยาวของที่บรรทุกสามารถยื่นไปทางด้านหน้าได้ไม่เกินด้านหน้าหม้อรถ ส่วนด้านหลังต้องเลยตัวรถได้ไม่เกิน 2.5 เมตร สำหรับความสูงของที่บรรทุกโดยทั่วไปจะบรรทุกสูงจากพื้นทางได้ไม่เกิน 3 เมตร แต่กรณีที่ตัวรถกว้างมากกว่า 2.3 เมตร ของที่บรรทุกบนท้ายกระบะจะสูงจากพื้นทางได้ไม่เกิน 3.8 เมตร อีกทั้งต้องมีเชือกสายรัดหรือสิ่งต่างๆมาใช้ยึดเหล็กที่บรรทุกเพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กนั้นตกหล่นออกจากท้ายกระบะซึ่งอาจสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นบนท้องถนนได้โดยจะต้องยึดอย่างน้อย 2 จุดเพื่อความแข็งแรงนะครับนอกจากนี้ก็ควรมีผ้าใบห่อหุ้มมิดชิดสำหรับกระบะหลังที่เป็นคอกเปลือยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงหากบรรทุกเหล็กที่ยื่นไปทางด้านหลังของท้ายกระบะในช่วงกลางวันต้องติดธงสีแดงเรืองแสงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 30 ยาว 45 เซนติเมตรส่วนในเวลากลางคืนหรือเวลาที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในระยะ 150 เมตรต้องติดสัญญาณไฟสีแดงที่มองเห็นชัดเจนในระยะ 150 เมตร หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ 1,000 บาทตามกฎกระทรวงฉบับที่ 4 ปีพ.ศ. 2522 ตามพรบจราจรทางบก พ.ศ. 2552 มาตรา 5 และมาตรา 18 ทั้งนี้หากต้องการดัดแปลงต่อเติม เช่น เพิ่มตะแกรงเหล็กเสริมรั้ว หรือโครงเหล็กตะแกรงที่หลังคา ต้องแจ้งที่สำนักงานขนส่งที่รถของท่านได้จดทะเบียนไว้ หากไม่แจ้งให้เรียบร้อย มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ตามพรบรถยนต์ พ.ศ. 2522 มาตรา 12 ประกอบมาตรา 60 อีกทั้งห้ามมีคนนั่งท้ายกระบะกันด้วยนะครับ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ตามพรบรถยนต์ พ.ศ. 2522 มาตรา 21 นะครับ ซื้อเหล็กแล้วอย่าลืมบรรทุกให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ